ติดเกมตั้งแต่มัธยม จุดเปลี่ยนที่ที่เปลี่ยนความคิดหมีเลย สามารถมีรายได้หกหลักต่อเดือนได้ หมีคิดว่าเราจะเรียนไปทำไม มันไม่ใช่เรา ตั้งแต่ จำความได้จนจนป หก ก็คืออยู่กับแม่กับพ่อมาตลอดนะครับ แต่ทีนี้พอ พอขึ้นม หนึ่ง ก็คือคุณพ่อแยกทางกับคุณแม่ ติดเกมตั้งแต่มัธยม ตั้งแต่มต้นเลยนะครับ ก็คือเกรดแค่แค่แบบสองกว่าๆอะไรเงี้ยเหมือนกับแค่พอผ่านอะไรเงี้ยครับ พอพอจะขึ้นมปลายมสี่แล้วรู้สึกว่า ต้องเริ่มจริงจังกับชีวิตแล้วอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยเริ่มตั้งใจเรียนตอนมสี่มห้าก็ ได้เป็นสภานักเรียนด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ จบพอจะจบมหกปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าต้องยิ่งตั้งใจมากขึ้น พอจะขึ้นมหาลัยเนี่ยรู้สึกว่ามันช่วงแบบสำคัญที่สุดแล้วนะครับก็เลยต้องตั้งใจเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มีโอกาสเขาเรียกว่าได้ได้โควต้าพิเศษครับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยที่เชียงรายนะครับก็คือไปเรียน ไอ ที ไปเรียนไปเรียนอินเตอร์นะครับได้โควต้าตรงนี้ไปพอเรามีเป้าหมายว่าต้องตั้งใจเพื่อเพื่อคุณแม่นะอย่างเงี้ยครับ ก็ พอพอเทอมสองนะครับเทอมสองก็มีโอกาสได้เจอ เขาเรียกว่างานพาร์ทไทม์ผ่านอินเทอร์เน็ตงานออนไลน์หมีก็เลย จัดเวลานะครับก็คือ มาเรียนรู้เรื่องธุรกิจด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยอย่างเงี้ยครับแต่แต่หลังๆเนี่ยรู้สึกว่าเรื่องเรื่องเรียนเริ่มจะทิ้งละ เอาจะเอาเรื่องธุรกิจมากกว่าอย่างเงี้ยครับจนจนจะขึ้นปีสองนะครับพอจะขึ้นปีสองปั๊บเนี่ย มีมีคิดว่าเราจะเรียนไปทำไม อย่างเงี้ยครับก็คือว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเรียนจบอีกสี่ปีใช่ไหมครับเรียนจบถ้าเราทำงานประจำรายได้ก็แบบจำกัดอย่างเงี้ยครับอาจจะแบบ ไม่ไม่ได้มากอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าหมีอยู่ในเส้นทางเนี้ยนะครับอย่างน้อยนะ สามถึงห้า ปีหมีเชื่อว่าส่วนตัวหมีอ่ะไปเดือนละแสนได้ จากเกรดแบบเทอมหนึ่ง สามจุดเจ็ดห้า เลยนะครับจนเทอมสองเนี่ยเหลือประมาณสองกว่าแต่พอจะขึ้นปีสองครับเพื่อนก็ขึ้นปีสองไปแต่หมี drop เรียนโดยไม่บอกคุณแม่เลย แอบแอบ drop เรียนเลยแล้วก็ ลุยธุรกิจเต็มตัวจนแบบว่าเลี้ยงตัวเองได้นะครับโดยไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่ละนะครับก็คือสามารถอยากกินอยากใช้อะไรก็ ใช้จ่ายตัวเองได้เลยอย่างเงี้ยครับตั้งแต่อายุ สิบเก้า ยี่สิบ นะตอนนั้นเลย คุณคุณแม่ครับมาจับได้ทีหลังแกบินจากปัตตานีมาเชียงรายเลย มาคุยว่าขอให้เรียนให้จบ จบแล้วจะทำอะไรก็ทำอืมแกก็ขอหมีไม่เรียน แกก็บินมาอีกรอบนึงแกบินมาคุยถึงสองรอบรอบสองหมีก็ยอมหมีก็บอกเรียนเรียนก็ได้คือเรียนทั่วๆไปอะเรียนแค่ว่าคิดให้จบเฉยๆคือเรียนก็คือทำหน้าที่คุณแม่ไป ก็จัดเวลาเรียนก็คือส่วนเรียนส่วนเวลาว่างหมีก็จะมาศึกษาเพิ่มเติมอ่านหนังสือศึกษาจากแต่ละแบรนด์อย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วเรียนจบไหม
จบ <laughs> จบก็เกรดสามกว่าด้วยก็ถือว่าทำหน้าที่ให้แกไปอย่างเงี้ยครับ
เราผ่านธุรกิจมากี่ธุรกิจแล้ว
อืม นับนับไม่ถ้วน <laughs> ก็ค่อนข้างหลายหลายที่อยู่ครับ
ที่เป็น
ออนไลน์ทั้งหมด
ของออนไลน์เหรอคะ
ใช่ก็คือทั้งเป็นอาหารเสริมแล้วก็มีโอกาสได้แบบหลวมตัวเข้าไปในแบบการเงินด้วยอย่างเงี้ยครับ มีทั้งแบรนด์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเหมือนรุ่นพี่ที่แบบโกงอะไรเงี้ยครับก็มีเหมือนกัน
และอย่างอย่างที่โดนโกงนี่คือคือโดนโกงยังไงอะ
เอ่อเช่นแบบเหมือนเหมือนทีมงานผมอะโอนเงินไปให้รุ่นพี่ที่เป็นโค้ชที่เป็นผู้ดูแลอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาไม่ไม่ส่งของให้ทีมงานผมอย่างเงี้ยก็มี แล้วก็ถ้าในรูปแบบการเงินก็มีเหมือนกันที่ที่โดนโดนโกงเหมือนกับบอกว่าจะจ่ายปันผลปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับแต่ทีนี้พอพอสักพักหนึ่งเขาก็ไม่จ่ายอย่างเงี้ยครับก็เคยโดนตรงนี้เหมือนกัน
เราไม่คิดที่จะแบบ ไม่ทำแล้วโดนโกงแล้วอะอะไรเงี้ย
เข็ด
เข็ดไหม
คือคือถ้าเรื่องของการเงินอะเข็ด การเงินมันก็หวือหวาตื่นเต้นอย่างเงี้ยว่าแบบ มันมันมัน หวือหวากว่าอาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันมันไม่ใช่สุดท้ายมันไม่ใช่อะครับก็เลยก็เลยวนกลับมาอาหารเสริมต่อ
เงินเยอะกว่า
ก็เลยกลับมาลู่เดิมนี่แหละ ครับเพราะเส้นทางเนี้ยชัวร์กว่าวะช้าแต่ชัวร์อะไรประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วความมั่นคงหรือไม่มั่นคงอะครับมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่านะครับว่าเราอ่ะจะเอาจริงเอาจังกับ แบรนด์ออนไลน์ที่ไหนนะครับก็ ตอนที่เข้ามาก็คือหมีก็มองเห็นว่า ธุรกิจออนไลน์ครับสามารถสร้างรายได้ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีเงินทุนสูงเหมือนธุรกิจส่วนตัวรายได้เราสามารถไปถึงหกหลักต่อเดือนได้นะครับผมก็อยู่ในแบรนด์อาหารเสริมแบรนด์หนึ่งนะครับที่ ไม่ธรรมดาเหมือนกันโรงงานก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เลย ก็ถือว่ากำลังรุ่งในก่อนก่อนโควิดกำลังไปได้สวยเลยครับ ทีนี้พอพอเจอโควิดรอบรอบหนึ่งรอบสองก็ก็ยังไม่ไม่มีปัญหา นะครับพอเจอรอบสามก็แบรนด์แบรนด์ปิดตัวลงมันมันก็ไม่คาดฝันเหมือนกันทั้งที่เรามองว่า back back คือโรงงานที่แบบอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อะไรเงี้ยครับแต่แบบไม่รู้ว่ากลไกอะไรบางอย่างของเขาทำให้ เขาไม่สามารถไปต่อได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลย เขาเรียกว่าเออเขาก็ปิดปิดตัวลงเลย ทีนี้ในในช่วงนั้นนะผมก็ มองหาอะไรทำเพิ่มอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นคนที่แบบชอบทำนู่นทำนี่อยู่แล้วก็พอมองหาปุ๊บก็มาเจอแบนเนอร์รูปของเมอริสน้ำอารมณ์ดีนี่แหละสี่ขวดเขียวๆแบนเนอร์สวยๆอย่างเงี้ยครับมันมันสะดุดตาเลยก็คือผมก็มองว่าเฮ้ยปกติก่อนหน้านี้หมีก็คือจะดื่มน้ำกัญชาอยู่แล้วหาดื่มแบบสามขวดร้อยหรือว่าขวดของร้านกาแฟชื่อดังอะไรเงี้ยครับก็คือจะหากัญชาดื่มอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้วใช่ไหมครับเออก็เลยอยากอยากผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับก็เลยซื้อดื่ม แต่ทีเนี้ยพอมาเจอแบนเนอร์เมอริสเนี่ยผมก็มองว่าเอ๊ะ ถ้ากัญชาธรรมดาเนี่ยไม่น่ามาทำแบนเนอร์อะไรสวยๆขนาดนี้ครับผมก็เลยมองว่าถ้าแบนเนอร์สวยขนาดนี้น่าจะมีโมเดลธุรกิจอะไรดีๆครับอยู่ในนี้ผมก็เลยเข้ามาศึกษาเลย พอมาศึกษาปุ๊บเนี่ย ผมก็อ่านข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับดูแผนดูอะไรละก็คือไม่ต้องสต็อกคน สมัครศูนย์บาทก็เริ่มทำเงินได้เลยอย่างเงี้ยครับผมก็มองว่า ก่อนหน้านี้เราทำที่นั่นที่เนี่ยอย่างน้อยมันต้องลงทุนแบบหลักพันหลักหมื่นอย่างเงี้ยครับหลักหมื่นต้นๆเนาะแต่ว่าพอมาเจอที่ที่เนี้ยที่เมอริสที่บริษัททูไอเดียนะครับผมก็มองเอ้ยมีด้วยเหรอสมัครศูนย์บาทแล้วขยายแฟรนไชส์ได้เลยแล้วมีคอร์สออนไลน์ครบวงจรก็ณวันแรกครับผมก็ไม่ได้คิดถึงถึงรีวิวอะไรที่อลังการณปัจจุบันนะจุดที่สองคือน้ำด่างอัลคาไลน์ พี เอช เก้าจุดห้า ที่มีเห็นนะมันมันเตะตาเพราะว่ามีงานวิจัย เพราะว่าก่อนหน้านี้ ที่หมีเคยดื่มมาครับหมีเคยดื่มของ แปดจุดห้า แล้วมันช่วยบรรเทาเรื่องของกรดไหลย้อน พอพอมาเจอ เก้าจุดห้า เนี่ยมีงานวิจัยจากอเมริกาจากยุโรปจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคือชัวร์คือคืออะไรที่มันมีงานวิจัยคือการแบบพิสูจน์มาแล้วครับว่าอันเนี้ยมันได้ผลอย่างนี้นะอย่างเงี้ยครับก็โอ้ไม่ธรรมดาละ เห็นงานวิจัยเห็นใบแลบเห็นคลิปการผลิตอย่างเงี้ยครับเพราะหมีมองว่าถ้าหมีจะทำอะไรทั้งทีต้องต้องแบบคุ้มที่สุด ต้องได้รายได้คุ้มที่สุด
แล้วตอนนั้นเราได้ทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยไหม
ครับ ก็มีอย่างอื่นด้วยครับก็มีขายของอาหารเสริมอะไรอื่นๆด้วย
แต่เราก็ มาเจอนี้ก็เลยแบบเตะตาสะดุดตาใช่ไหม
ใช่ ครับเพราะว่าเพราะหมีมองว่าปัจจุบันนะครับการแข่งขันมันดุเดือดแดงเดือดเลยเจ้านั้นเจ้านี้ก็มีอย่างเงี้ยครับแต่ตรงเนี้ยหมีมองว่ามันเป็นเจ้าแรกเจ้าแรกเลยมันคือเทรนด์นำเทรนด์นะครับที่แบบไม่เหมือนใคร และเราสามารถทำได้ง่ายและมันคือการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนช่วยคนอะช่วยคนในเรื่องของน้ำอะครับคือณวันแรกหมีหมีไม่ได้แบบเห็นว่าช่วยเรื่องกรดไหลย้อนอะไรไม่ไม่ได้คิดเลย คือว่าแรกแค่ว่ามันบรรเทาตัวเราเองใช่ไหมครับแต่หมีมองว่าถ้า แปดจุดห้า เรายังช่วยบรรเทาถ้าเจอ เก้าจุดห้า เนี่ยหมีคิดแค่ว่าน่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่า แปดจุดห้า แถมมีใบรับรองงานวิจัยอะครับให้ดื่มกันทั้งบ้านเลยทั้งบ้านดื่มดื่มน้ำเมอริสเนี่ยครับบอกว่าหลับสบายขับถ่ายดีหมีก็ว้าวแล้วใช่ไหมครับทีนี้พอเริ่มมีเคสนะครับสักพักผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนเนาะเคสทีมงานเคสของในในแบรนด์นะครับโอ้โหหลายๆโรคเลยที่ดีขึ้น ครับกรดไหลย้อนหรือว่าของทีมงานผมอ่ะจะมีที่หาดใหญ่ก็คือเจ็บหัวใจดื่มเมอริสไปแค่สาม สาม สามวันสามขวดวันละขวดนะครับอาการเจ็บหัวใจหายไปเลย เหมือนล่าสุดอ่ะทีมงานของของแฟนผมนี่แหละ ที่ที่หาดใหญ่เนาะชื่อคุณไทยอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นอะไรนะมะเร็งโพรงจมูกนอนไม่หลับมาสามสี่ปีแล้วก็ปวดเมื่อยร่างกายมาดื่มน้ำเมอริสแค่วันละขวดดื่มไปสามวันหลับสบายแล้วก็สิบ สิบสี่วันไหมหายเมื่อยทั้งร่างกายเลยคือผมว่าเนี่ยมันคือความสุขที่แบบเออได้ได้ช่วยคนอย่างเงี้ยครับ ครับก็วันนี้นะครับธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจทางรอดนะครับให้กับ คนไทยในยุคนี้นะแล้วก็ถ้าหากใครที่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับก็บริษัททัวร์ไอเดียแบรนด์เมอริสนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่มีทุกอย่างพร้อมให้กับคุณสามารถเริ่มได้ทันทีแล้วก็รอดได้เลยกับเมอริสครับผม